สนับสนุนโดย AJ DVD มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่4หนุ่ม Jetset'er เนี่ยโอ้โหเขาได้ฝึกมาโอ้โหหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ถึงภารกิจสุดท้ายแล้วครับ กับการปฏิบัติภารกิจลงพื้นที่จริงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าพวกเขาจะเจอกับอะไรบ้าง
ตามไปรุ่นกันติดๆเลยค่ะ กับภารกิจที่ชื่อว่าหน่วยกู้ภัยพันซีดในรายการภารกิจ SEED SAAD
ตอนนี้ทั้ง4หนุ่มก็พร้อมแล้วสำหรับการปฏิบัติงานจริงกันแล้วนะครับแต่อย่าเห็นเลือดแล้วเป็นลมไปก่อนนะครับหนุ่มๆ
ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนไหนในร่างกายที่หลังสามารถดามได้หมดคำถามของพวกเรา Jetset'er วันนี้ที่มาฝึกก็คือว่าถ้าสมมติว่าอกหักนี่พี่หลังมีวิธียังไงครับพี่
อกหักจากการบาดเจ็บหรืออกหักเพราะรัก
ถ้าอกหักจากการบาดเจ็บ
เรายังดามได้
แต่ถ้าอกหักเพราะรัก
ไปโดดน้ำตายซะ
แล้วพี่จะได้ไปเก็บ
เมืองสวนยอมเฉลิมพระเกียรติถนนจันทร์ตัดใหม่เปิด
ทราบแต่กำลัง25
เรียกทราบวิธี106 25
ชาวบ้านแจ้งมานะครับว่ามีสัตว์เลื้อยคลานเลื้อยเข้าไปในสวนหย่อม
เนื่องจากจุดเกิดเหตุอยู่ไม่ไกลนักเราจึงเดินทางมาถึงได้อย่างรวดเร็วและสิ่งที่เราต้องจัดการก็คือเจ้างูตัวนี้เนี่ยแหละครับ
ปรากฏ
ระวังหน่อยดุ
เอาแล้วไง
อุ้ยตัวใหญ่มากครับ
ภารกิจนี้ทั้ง4หนุ่มไม่ได้ฝึกมาครับได้แต่ยืนตาปลิบๆกันเลยทีเดียว
ดุเว้ยดุ
ไม่ไป
โอ้โห
นี่พี่จะใช้มือเปล่ากันเลยเหรอครับพี่ผมไม่รู้ว่างูมันจะจับง่ายหรือว่าพี่เก่งขั้นเทพกันแน่ครับเนี่ยแต่หนุ่มๆ Jetset'er ก็ไม่ธรรมดาช่วยกันจับเจ้างูตัวกระจิตริดโอ้โหใหญ่ขนาดนี้ ยัดใส่กระสอบอย่างสวยงามขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เย้
เห็นเลยเมื่อกี้เห็นเลยอ่ะพี่ทีแล้วก็พี่โอแล้วก็พี่เอดี้อ่ะจับกันเก่งเลยอ่ะเฮ้ยทำไมไม่เข้าไปวะ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเจ้าหน้าที่อาจารย์ยุ่ยของเราเนี่ยใช้มือเปล่าจับเพราะเขามีความสามารถเฉพาะตัวก็ไม่อยากจะแบบว่าถ้าพวกเราไม่มีความสามารถเราอย่าไปทำอย่างนั้นแล้วปกติเราจะมีอุปกรณ์อะไรต่าง
ๆหลังจากที่เราได้เห็นไปแล้วเหตุการณ์จริงพี่ๆเขาแบบจับงูกันจริงๆนะครับงั้นเดี๋ยวเราให้พี่หลังนะฮะแล้วก็พี่ๆสอนวิธีการจับงูดีกว่า
คนหนึ่งจะต้องใช้ตัวนี้บ่วงคล้องคอแล้วพยายามดึงนะครับ
ตัวนี้คือเอาไว้คล้องคองู
ใช่ฮะ
เวลางูไปอยู่ตามซอกหรือตามต้นไม้เนี่ยหรือตามเราจะใช้ตัวนี้เกี่ยวงวงมาให้อยู่ในที่โล่งคือเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบงูไม่ใช่งูไปอยู่ซอกเราเสียเปรียบ
งั้นเราจะแบ่งหน้าที่กันยังไงครับให้ใครทำอะไรบ้าง
จับหางจับกระสอบ เวลาจับงูได้แล้วคนนี้เป็นคนเกี่ยวหัวคนนี้เป็นคนเคลียร์ตัวงูให้
ยืด
ให้ง่ายขึ้นไม่ใช่ไม่ให้มันขดตัว
คอยล่อนะสองหนุ่มคอยล่อ
เดี๋ยวเราจะให้พี่ๆอยู่ในความปลอดภัยนะฮะพี่ๆเขาจะดูอยู่ตลอดเวลานะครับ
เอาถอยหลังก่อนเลย
ผมไปแล้วครับผม
ถึงเวลาโชว์ฝีมือของสี่หนุ่มกันบ้าง แม้จะไม่มีประสบการณ์ แต่ก็ใจสู้ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละครับ ไปจ่อตรงปากเลยครับอย่าพึ่งพอได้จังหวะหัวมาดึงเลย รอจังหวะครับ
นั่นแหละ
โอเคดึงโอเค
โอเค
แม้จะโดนล็อกคอไปแล้ว แต่เจ้าอสรพงษ์เอ้ยอสรพิษตัวนี้ก็ไม่ยอมแพ้ง่าย ๆนะครับ
ดึงมาตรงๆ
เฮ้ยกัดตัวเองกัดตัวเอง
ไม่เราจับกระสอบไง
ดึงเลยดึงออกมาเลยครับนั่นแหละครับ
โอเคโอเค
โอเคพอ
เฮ้ยทำได้เฮ้ย
กระสอบ
อย่ากัดเขานะ
ใช้มือเลยโอ้โหสุดยอดมากแมนมากเลยแมนมากเลย
เอาตัวลง
กางหางหย่อนมาได้เลย
โอเคโอเคทิ้งหางลงไปเลยครับ
ไม่เอา ระวังมือจาน
ปล่อยไม่อย่าปล่อยโอเค
โอเค
จับกระสอบจับปากกระสอบ
ขอเสียงปรบมือด้วยกับ Jetset'er โอ้โหสุดยอดครับเป็นศิลปินกลุ่มแรกที่บอกได้เลยว่าเสี่ยงที่สุดของรายการเราแล้วครับผมแล้วก็ที่สำคัญเราไม่ได้ทำประกันให้ด้วยนะครับเพราะเราไม่มีตังค์ โอ้โห ใจหายเลยนะฮะตื่นเต้นมากเลยนะครับถามความรู้สึก Jetset'er ดีกว่ารู้สึกไงบ้าง
ตอนนี้ยังพูดลำบากนะครับหัวใจเต้น
นี่ครับหัวใจผมครับไม่ใช่ตะตุ่มแล้ว ก็เป็นการจับงูครั้งแรกๆของพวกเราเลยนะ
ครั้งแรกเลยแหละ เอ็ดดี้ได้จับตัวด้วยใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้เป็นไงครับความรู้สึก ลื่น
โอเคครับเหมือนได้จับหน้าแข้งของกองหน้าทีมชาตินะครับ
ก็ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับจากการที่ปฐมพยาบาลมาเรียนรู้เรื่องของการเก็บศพ เราก็มีความกล้าที่จะช่วยเหลือเพิ่งเป็นการฝึกฝนครั้งแรกก็ทำได้ดีขนาดนี้แล้วถ้ามีความสนใจอยากจะเป็นอาสาสมัคร มูลนิธิของเราจริงๆคราวหน้าเราจะพาไปจับจระเข้
โอ้ย
ขอบคุณพี่ๆอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับผม
และที่สำคัญเลยก็ต้องขอขอบคุณศิลปินของเราวันนี้ซีดมากๆเสียงด้วย พี่ๆวง Jetset'er
และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนสุดซีดอย่างกาแฟเนเจอร์กิฟต์รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ามาสด้า2ทรีบรอดแบนด์และสสสชวนเพื่อนเลิกเหล้าโทร1413
และอย่าลืมนะครับติดตามรายการภารกิจซีสาของเรานะครับจดไว้เลยนะทุกคืนวันเสาร์เวลา 5 ทุ่มครึ่งทาง Modern Night TV นั่นเองนะครับส่วนวันนี้เฟิร์นและผมดอสนะฮะคงต้องลาคุณผู้ชมสุดซี้ของเราไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในสัปดาห์หน้า เตรียมมาสาดความ SEED กับภารกิจ SEED SAAD Special ตอน SEED สุดยอด ที่จะไปติดตามเบื้องหลังของกองถ่ายละครซิทคอมเรื่องสุดยอด แล้วมาดูกันว่านักแสดงคนไหนจะได้รับตำแหน่งสุดยอดในเรื่องอะไรกันบ้าง
ขอถามก่อนเลย
ทำไม
ใครปิดไฟ
แม่ผมจะรู้สึกยังไงที่ผมต้องครองตำแหน่งกับคนพันนี้ครับ
เอกสารสำคัญ
เอกสารส้มนี้เอาไว้ทานดีกว่า ไว้ทานแล้วกันแล้ว
จะฮาสุด SEED หรือจะขำปี๊ดจนปวดตับแค่ไหน ติดตามกันให้ได้นะครับ <laughs>